ใต้เงาปีศาจที่แผ่ไพศาลมาเนิ่นนานผู้คนหมอบคลานใต้เงาดำมุมมองต่ำ ดังต้องมนต์คาถาสวามิภักดิ์ ผูกรัดด้วยโซ่ตรวนทางจิตวิญญาณ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นวิเศษเหนือตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตน
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ
เหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตา
กษัตริย์ไม่เคยยิ้มนะครับตอนที่สองนะครับ
ผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเส
ชวนคิดชวนคุยมหาวิทยาลัยประชาเพื่อมหาวิทยาลัยประชาชนนะครับ
รี เท่าเทียม
นำเสนอเพื่อ ชวนคิดชวนคุยนะครับให้พี่น้องได้นำไปพิจารณา
ประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิด
เกี่ยวกับ เรื่องราวที่ มีอิทธิพล ต่ออนาคตของประเทศชาติไทยนะครับว่าด้วยกษัตริย์ไม่เคยยิ้มนะครับ
พินิจจากมุมมองสู ง แลเห็นปีศาจ
วันนี้ตอนสองแล้วนะครับ
ในคราบเทวดาสร้างภาพมายาหลอกลวง
คราวแรกนะครับตอนแรกเราได้พูดถึง ที่มาของกษัตริย์ภูมิพลซึ่งเป็นลักษณะที่ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้นะครับว่าจะได้มาเป็นกษัตริย์แล้วก็เป็นกษัตริย์แล้วเนี่ยนะครับลักษณะที่จะขึ้นมาแล้ว มีอำนาจบารมีขนาดสยบทั้งกองทัพแล้วก็ผู้นำทางการเมืองแล้วก็ประกาศตัวว่าอยู่นะครับ อยู่เกี่ยวข้องการเมืองชัดเจนนะครับ แล้วก็ยิ่งทวีความสำคัญนะครับทางศาสนานี่นะครับ ก็มีลักษณะที่เด่นยิ่งกว่าตัวละครใดๆมีการสร้างภาพให้ตัวเองนั้นมีความสำคัญ นะครับ ก็คงจะเป็นการปูทางเพื่อจะบอกว่าเออมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อเลยนะครับ
ต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสูง แสงสาดส่องประชาชนทั้งพ้องผู้เป็นเจ้าของอำนาจลุกขึ้นท้าประกาศ ลบเงา ปีศาจร้าย
ตำนานเรื่องราวของกษัตริย์มีเพิ่มเติมขึ้นมากเรื่อยๆ ในปี สองพันห้าร้อยสาม กษัตริย์ภูมิพลกับราชินีสิริกิติ์เดินทางออกเยี่ยมประเทศต่างๆ อย่างประสบผลสำเร็จ เป็นอาคันตุกะของผู้นำประเทศในยุโรป ได้ได้รับการต้อนรับด้วยขบวนพาเหรดในนิวยอร์ก ส่วนในประเทศไทยผู้ที่เลื่อมใสในระบบของราชวงศ์ต่างพากันฟื้นฟูประเพณีกษัตริย์กันอีก ครั้งหนึ่ง คนไทยดูเหมือนจะนิยมยึดถือติดกับค่านิยมเก่าๆจากอดีต ในขณะที่ค่านิยมของตะวันตกและลัทธิคอมมิวนิสต์ได้แผ่กระจายเข้ามาในเขตอินโดจีนแล้ว ภูมิพลละทิ้งค่านิยมยุโรปหันมาปกครองประเทศในระบบโบราณพันล้านปีอย่างธรรมราชา กษัตริย์ที่ปกปกครองประเทศด้วยความเป็นธรรมตามหลักศีลธรรมทางพุทธศาสนา ท่านได้ทำการพัฒนาสังคมเศรษฐกิจขจัดรัฐบาลโกงกินและนักการเมืองให้เดินถูกต้อง ในกรณีที่ฉุกเฉินอย่างในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ท่านได้ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเข้าไปช่วยให้สถานการณ์ของประเทศพ้นจากความสับสนอลหม่าน ในทุกหัวเลี้ยวหัวต่อ อย่างเพิ่มอำนาจบารมีให้กับท่านมากขึ้น ซึ่งมีรากฐานมาจากคุณลักษณะที่นิ่ง สงบ มีสง่าราศี ชาวไทยที่เชื่อถือในโชคลาภและกฎแห่งกรรม ต่างพากันคิดว่าเป็นบุญหล่นทับที่มีกษัตริย์ที่มีสุภนิมิตเช่นนี้ ท่านทำงานอย่างไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อยเพื่อประชาชนโดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆ การเสียสละของท่านเป็นที่เห็นกันดี ขณะที่คนไทยเป็นคนช่างยิ้มและชอบเรื่องตลกโปกฮาและปล่อยชีวิตให้เป็นเรื่องของโชคชะตา แต่ตัวกษัตริย์ภูมิพลเองต้องเอาจริงเอาจัง ทนทรมานแบกภาระต่างๆของชาติเพิ่มมากขึ้น นับตั้งแต่วันที่พี่ชายตายไปอย่างน่าสงสัย ดูเหมือนท่านไม่เคยยิ้มอีกต่อไป ลักษณะของท่านดูเหมือนติดอยู่ในกับดักภารกิจการกอบกู้ราชบัลลังก์สำหรับชาวไทยทั่วไป นี่คือสัญลักษณ์ของจิตวิญญาณที่สูงส่ง ในประเพณีทางพุทธศาสนา ไม่ว่าจะเป็นการยิ้มและการแสดงออกทางสีหน้าต่างๆ ก็คือการแสดงออกของความโลภและกิเลส กษัตริย์ภูมิพลจึงตีสีหน้าได้อย่างแน่นิ่งสนิท เพื่อสร้างความเชื่อถือยึดมั่นออกสู่สายตาประชาชน ดังเช่นกษัตริย์องค์ก่อนๆที่แสดงกันมา อย่างเช่นในสมัยธรรมราชาในศตวรรษที่ สิบสาม ของอาณาจักรสุโขทัย ที่ชาวบ้านต่างเรียกกษัตริย์ว่าเจ้าแผ่นดินหรือเจ้าชีวิต จนแม้นกระทั่งชาวไทยที่ส่วนมากเปรียบเทียบกษัตริย์ของเขาเหมือนดังเช่นพระพุทธเจ้ากลับชาติมาเกิด นี่คือวิสัยทัศน์หนึ่งของรัชกาลที่เก้า แต่ก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่เคยมีใครพูดถึงมาก่อน ในการที่กษัตริย์ภูมิพลสร้างอำนาจและบารมีของราชวงศ์ขึ้นมาได้นั้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายและบังเอิญ มันเป็นการหว่านพืชเพื่อหวังผล และความตั้งใจแน่วแน่มานมนาน จนในบางครั้งก็มีความอำมหิตปะปนรวมอยู่ด้วย ที่ต้องต่อสู้เพื่อเอาสิทธิของสายเลือดโดยกำเนิดของราชวงศ์กลับคืนมา อันเป็นการแก้เผ็ดต่อการปฏิวัติรัฐประหารในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นี่คือผลพวงที่กษัตริย์ภูมิพลสร้างสะสมเอาไว้ เริ่มต้นจากการสิ้นสุดของสงครามโลกครั้งที่สอง บรรดาเจ้าฟ้าที่หลงเหลืออยู่น้อยนิด ต่างพากันหว่านโรยรากฐานวัฒนธรรมของระบบราชาธิปไตยทิ้งไว้ โดยใช้ภูมิพลเป็นเครื่องมือในการสืบทอดและสถาปนาราชวงศ์ให้มั่นคงกลับขึ้นมาใหม่ โดยได้กำจัดพวกหัวก้าวหน้าประชาธิปไตยและพวกนิยมลัทธิคอมมิวนิสต์ ร่วมมือเป็นพันธมิตรกับใครก็ตามที่จะช่วยให้ภายในวังมีอำนาจมากขึ้น ดังเช่น พวกบรรดานายพลที่โหดเหี้ยมเห็นแก่ได้ พวกพ่อค้ายาเสพติด นายธนาคาร นายทุนหน้าเลือดที่มีสายใยใกล้ชิดกับรัฐบาลอเมริกันและ ซี ไอ เอ เพื่อเป็นการรื้อฟื้นและสถาปนาระบบกษัตริย์ให้เข้มแข็ง จึงมีระเบียบการบริหารที่ทำการควบคุมการศึกษา ศาสนา การตีความ และการบันทึกประวัติศาสตร์ และปลูกฝังค่านิยม ด้วยคำว่าชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ให้ชาวบ้านท่องจำกันทุกๆวัน กษัตริย์คือสิ่งสำคัญที่สุดขององค์ประกอบทั้งสาม อย่างไรก็ตาม ในโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นบทเรียนในประวัติศาสตร์ หนังสือ รวมทั้งสื่อมวลชน ต่างถูกคุกคามและควบคุม ไม่มีนักการเมือง นายกรัฐมนตรี ผู้นำสังคมคนใด ที่จะได้รับการจารึกเอาไว้ในความสำเร็จต่างๆ นอกจากกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี และบรรดาราชวงศ์ทั้งหลาย เพื่อเป็นการปกป้องราชวงศ์ วันหยุดต่างๆ คือวันหยุดที่ให้เกียรติต่อราชวงศ์ ชื่อสถาบันต่างๆ โรงเรียน โรงพยาบาล ต่างพากันตั้งชื่อ เพื่อให้เป็นเกียรติคุณต่อราชวงศ์จักรีเท่านั้น สิ่งที่ยอมรับกันดีในสังคมไทยก็คือ ในช่วงที่ภูมิพลขึ้นครองราชย์นั้น ประเทศไทยได้หันเหไปสู่เส้นทางประชาธิปไตยแล้ว แต่คนจำนวน สี่ส่วนห้า ของพลเมือง สิบแปด ล้านคน ยังอยู่ในชนบทและป่าเขา มีวัดเป็นศูนย์กลางของหมู่บ้าน การทำไร่ไถนาตามฤดูกาลต่างขึ้นอยู่กับความเชื่อทางพุทธศาสนา เมื่อชาวบ้านมีการศึกษาน้อยและมีความเชื่อถืออยู่กับวัดวาอารามและศาสนา ดังนั้นคุณงามความดีต่างๆที่เกิดขึ้นได้นั้น ก็เพราะกษัตริย์ เริ่มจากฤดูฝนไปจนถึงการช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่างๆ การค้นคว้าทางด้านวิทยาศาสตร์ ชาวบ้านต่างคิดว่ามาจากในหลวง หาใช่มาจากภาครัฐบาลหรือตัวแทนของประชาชน หรือกฎหมายรัฐธรรมนูญ ซึ่ง อันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจอย่างยิ่ง ด้วยความตั้งใจมุ่งมั่นฝึกฝนในเชิงประเพณีและวัฒนธรรมไทยทำให้ผู้คนในประเทศมองเห็นกษัตริย์ภูมิพลว่ามีความชอบธรรม ฉลาดและเมตตาปราณีอย่างที่ชาวบ้านเห็นกันอยู่ กับตา แม้ว่าแม้แต่นายพลผู้มีอำนาจ บรรดานายธนาคารข้าราชการรวมทั้งพระ ก็ยังต้องก้มลงกราบเบื้องพระบาทของพระองค์ท่าน ซึ่งตามกฎหมายได้ยกเลิกกันไปนานหลายร้อยปีแล้ว แม้กระทั่งได้เปรียบเทียบกษัตริย์ที่มีรูปลักษณะที่สงบนิ่งคล้ายกับได้บรรลุโสดาบันถึงขั้นอุเบกขา บรรดาพวกข้าทาสในวังต่างปกป้องไม่ยอมอนุญาตให้ตีพิมพ์รูปภาพรูปเขียนของกษัตริย์ที่มีรอยยิ้ม เพื่อเป็นการโฆษณาชวนเชื่อต่อชาวบ้านให้เคารพบูชากษัตริย์และราชวงศ์ให้สูงส่งอยู่เหนืออำนาจใดๆทั้งมวล รวมทั้งประชาธิปไตยรัฐสภารัฐธรรมนูญและกฎหมายต่างๆของประเทศ เป็นเรื่องที่น่าทึ่งว่าตามเส้นชีทางชีวิตที่ผ่านมา กษัตริย์ภูมิพลเกิดในอเมริกาได้รับการศึกษาที่มีเหตุมีผลจากสวิตเซอร์แลนด์ได้กลับกลายเป็นผู้ที่มีความเลื่อมใสเชื่อถือ ในการปกครองระบบราชาธรรมราชา โดยได้ทำการศึกษาจากความสำเร็จของบรรพบุรุษเช่นกษัตริย์องค์ก่อนๆ เรียนรู้พิธีราชกรณียกิจศึกษาค้นคว้าพุทธปรัชญาและบำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐานภายใต้การแนะนำของ ผู้เชี่ยวชาญ เรียนรู้วิธีการทำธุรกิจที่เฉียบขาด โดยได้เรียนรู้ทุกอย่างจากอย่างครอบจักรวาลเพื่อเป็นผู้คงแก่เรียนและตัดความเห็นแก่ตัวออกไป ผลลัพธ์คือเป็นกษัตริย์ผู้เพียบพร้อมแข็งแกร่งสามารถนำประเทศชาติและประชาชนให้พ้นภัยได้ด้วยความเชื่อมั่นในตัวเอง กษัตริย์ภูมิพลได้ก้าวเดินไปไกลเกินกว่าที่ที่ปรึกษาองคมนตรีและบรรพบุรุษได้ตั้งเอาไว้มาก ในปี สองพันห้าร้อยสาม อันเป็นช่วงวิกฤตของการสูงสุด ขออภัยอันเป็นช่วงวิกฤตการณ์สูงสุดของสงครามในอินโดจีน ท่านได้เอาตัวเองเข้าไปผูกพัน พัวพันกับการเมืองการพัฒนาประเทศการยุทธศาสตร์โดยทำตัวอยู่ในหลังม่าน กษัตริย์ภูมิพลวางแผนชาติแนวทางประชาชนจนแม้กระทั่งทำการเลือกตัวผู้นำประเทศ ท่านได้ร่วมเป็นผู้นำการวางแผนการยุทธศาสตร์ในการต่อต้านการแทรกแซง ซึ่งได้นำไปใช้แทนกลยุทธ์อเมริกันในสงครามเวียดนาม จนช่วง สามสิบ ปีของการครองราชย์ในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ท่านเป็นผู้ที่มีอำนาจการเมืองอย่างสูงสุดในประเทศไทย ท่ามกลางระบบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขที่มีอยู่ในโลก กษัตริย์ภูมิพลอาจเป็นกษัตริย์ผู้เดียวที่เอาตัวเองเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองมากที่สุด กษัตริย์ภูมิพลได้รับความนับถือถึงท่านถึงขั้นเอาขึ้นแท่นบูชาจากประชาชนไทย ทุกคนต่างทราบกันดีว่าท่านมีความปรีชาสามารถและช่วยเหลือประชาชน แต่ก็คงไม่มีใครกล้าพูดถึงท่านในทางไม่ดีเป็นแน่ เพราะมีกฎหมายหมิ่นประมาทพระบรมเดชานุภาพที่ปกป้องทุกคนในราชวงศ์ทั้งในอดีตและปัจจุบัน หากมีความผิดมีสิทธิ์ติดคุกถึง สิบ ปี แก้ไขนะครับเป็น สามถึงสิบห้า ปีนะครับหลังการรัฐประหารปี ห้าสิบ นะครับ อันเป็นสาเหตุที่ไม่ให้มีใครกล้าพูดถึงกษัตริย์ไทยและครอบครัวรวมทั้งบรรดาราชวงศ์ทั้งหลาย หลังจากที่ได้เสวยราชมาได้ร่วม สิบ ปี ประวัติและเรื่องราวของกษัตริย์ภูมิพลที่มีส่วนผลักดันประเทศชาติยังไม่มีใครกล้าที่จะแตะต้อง ในเรื่องราวต่างๆที่บันทึกไว้อย่างเป็นทางการ กษัตริย์ภูมิพลได้สร้างกรณียกิจเอาไว้มาก เมื่อมีเหตุการณ์ไม่สงบหรือขัดแย้งกันเกิดขึ้น อย่างในเหตุการณ์พฤษภาธมิฬ ท่านได้แสดงตัวออกมาเพื่อสร้างความสมานฉันท์เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวให้กับประเทศไทยอีกครั้ง แต่ผลลัพธ์ของกษัตริย์ภูมิพลที่นำเอาระบบธรรมราชากลับมาใช้อาจจะไม่แจ่มแจ้งเท่ากับตัวท่านเอง หลังจากรัฐธรรมนูญปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า กษัตริย์มีหน้าที่เพียงเป็นหุ่นเชิดเท่านั้น อย่างไรก็ตาม การที่ท่านเอาตัวเข้าไปพัวพันมีบทบาทการเมือง ย่อมมีผลที่แตกร้าวระหว่างผู้คนในภายหลัง แทนที่จะสนับสนุนความก้าวหน้าทางด้านประชาธิปไตยต่างๆ ในวังกลับจำกัดขอบเขต วิถีทางการเมือง เศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรก็ได้ แต่ต้องไม่ละเมิดขอบค่ายและผลประโยชน์ของราชวงศ์ ซึ่งกษัตริย์ได้ปลูกฝังความคิดไว้ว่าให้ชาวบ้านเคารพชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ กษัตริย์ภูมิพลได้รับการอบรมสั่งสอนจากบรรดาที่ปรึกษาองคมนตรีผู้อาวุโสต่างๆในราชวงศ์ ให้มีหน้าที่ปกป้องรักษาสถาบันกษัตริย์อย่างสุดความสามารถ และจากพื้นฐานนี้ท่านจึงสรุปเอาไว้ว่าบรรดาสมาชิกสภาต่างทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง ไม่ได้ทำเพื่อประชาชน ท่านตัดสินใจเอาเองว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญมีไว้เพื่อผู้ที่ไม่ประสงค์ดีต่อราชวงศ์และไม่ปกป้องในเนื้อหาจุดประสงค์ของท่าน ยิ่งกว่านั้นท่านยังมีความเชื่อว่าระบอบประชาธิปไตยแบบยุโรป รัฐธรรมนูญและทุนนิยมต่างแบ่งแยกประชาชน ซึ่งขัดต่อการปกครองแบบระบอบธรรมราชา หรืออีกทัศนะหนึ่งก็คือประเทศไทยสมัยใหม่สมัยใหม่ ควรที่จะอยู่ใต้คำบงการของกษัตริย์และกฎทางศีลธรรม มีความจงรักภักดีดังเช่นบรรดาข้าราชบริพารขุนพลขุนนางผู้สืบเชื้อสายตระกูลของราชวงศ์ดังที่เราเห็นอยู่ในทุกวันนี้ จนถึงที่สุด กษัตริย์ภูมิพลได้รวบรวมขุนพลนายทหารหน้าขาว หน้าข้าวตังไว้ในวังมากมาย และพวกมันได้ทำการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญครั้งแล้วครั้งเล่า ความโหดเหี้ยมและการโกงกินนั้นเป็นปัญหาใหญ่เกินกว่าที่สังคมจะแก้ไขได้ อย่างเช่นในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ที่พวกลัทธิคอมมิวนิสต์เข้ามามีอิทธิพลในประเทศ เพียงแต่การผงกหัวส่งสัญญาณจากในวังภายใต้ความเชื่อถือในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ตราบใดที่บรรดาทรราชขุนพลแสดงความจงรักภักดีต่อราชวงศ์มากกว่าการยึดถือในกฎหมายรัฐธรรมนูญ และตราบใดที่ราชอาณาจักรไทยมีความสงบเรียบร้อย กษัตริย์ภูมิพลก็คงจะปล่อยให้ขุนพลเหล่านั้นกุมอำนาจกันต่อไปในมือ ในจำนวนเก้าครั้งที่มีการที่มีทหารทำการปฏิวัติได้สำเร็จ เรียกว่ารัฐประหารดีกว่านะครับ และหลายครั้งที่ล้มเหลว ย่อมมีผลให้เกิดการสูญเสียชีวิตและเลือดเนื้อ รวมทั้งเหตุการณ์ที่โหดเหี้ยมที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทย คือการฆ่าหมู่นักศึกษาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ที่ทหารอ้างว่า กระทำไปเพื่อเป็นการปกป้องสถาบันกษัตริย์ของชาติ อีกตัวอย่างหนึ่ง คือพฤษภาธมิฬปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พลเอกสุจินดาผู้โกงกินประเทศได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้นำทหารสูงสุด พลเอกสุจินดาได้ทำการปฏิวัติรัฐประหารนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และได้รับการแต่งตั้งจากกษัตริย์ภูมิพล และต่อมาได้รับตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีแห่งประเทศไทยได้ประจันหน้ากันกับกลุ่มผู้ชุมนุมผู้ประท้วงที่สงบเสงี่ยม สุจินดาสั่งการให้ทหารยิงปืนกราดไปยังเหล่าผู้เดินขบวน โดยอ้างว่าผู้เดินขบวนมีความเป็นภัยต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สามวันต่อมากษัตริย์ได้เข้าไปยุติเรื่องราวเหล่านี้ และอย่างที่เห็นกันว่าสุจินดาได้รับการปกป้องจากกษัตริย์ โดยที่กษัตริย์ได้ทำการตำหนิว่าคู่ปรปักษ์ ด้วยน้ำเสียงที่แหบแห้งและโยนความผิดไปที่นายจำลอง มากกว่าสุจินดา การที่กษัตริย์ภูมิพลเข้าไปไกล่เกลี่ยกรณีขัดแย้งนี้เป็นเวลาราว สิบเอ็ด ชั่วโมง ในพฤษภาธมิฬ เป็นการกระทำที่ปราศจาก การประมาท และสร้างผลงานให้กับตนเองอีกครั้ง หลายปีผ่านไปภาพของเหตุการณ์นั้นที่กษัตริย์ออกมาตักเตือนคู่ปรปักษ์ทั้งสองคือสุจินดาและจำลอง ได้นำออกมาเปิดเปิดเผยทางโทรทัศน์และโรงภาพยนตร์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า รวมทั้งทำเป็นหนังสือเพื่อเตือนความทรงจำของคนไทย หกสิบ ล้านกว่าคนว่า สาเหตุที่ทำให้ประเทศไทยที่ดำรงคงอยู่รอดมาได้นั้น ก็เพราะบารมีของราชวงศ์จักรีที่คุ้มครองชาติไทย กษัตริย์ภูมิพลเป็นกษัตริย์ที่ไม่เหมือนใครในศตวรรษที่ ยี่สิบ ตอนนี้ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ ที่ต้องการ แข่งขันมีอำนาจกับรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งในสมัยใหม่ แทนที่จะยอมรับตำแหน่งของตนเองอย่างในประเทศอังกฤษหรือญี่ปุ่น กษัตริย์ภูมิพลทำตัวเป็นตัวเอกในด้านการเมือง การสร้างความสำเร็จเหล่านี้เป็นการเสี่ยงตนเองอย่างยิ่ง ระบอบราชาธิปไตยนั้นเหมือนดาบสองคม ถ้าทำสำเร็จก็คือยกย่องสถาบันกษัตริย์ ถ้าล้มเหลว ก็คือทำลายทั้งระบบและบารมี เพราะบารมีคืออำนาจที่แท้จริงในระบอบราชาธิปไตยและยากต่อการสร้างสม บรรดากษัตริย์และราชินีในปัจจุบันส่วนมากต่างหลีกเลี่ยงการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมือง โดยเฉพาะหลีกเลี่ยงกับการเมืองชั้นต่ำสวะ กษัตริย์ภูมิพลไม่ใยดีต่อกฎเกณฑ์เหล่านี้ ครั้งแล้วครั้งเล่า ที่นำตัวเข้าไปมีบทบาททางด้านการเมือง แต่ดูเหมือนจะเป็นการเพิ่มชัยชนะและสร้างภาพพจน์ให้ดีและยิ่งใหญ่มากขึ้นเท่านั้น จะเห็นได้จาก อย่างในกรณีวิกฤตการณ์ต่างๆยกเว้นเหตุการณ์ฆ่าหมู่ในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่กษัตริย์ทำการพลิกแพลงวิกฤตการณ์ต่างๆจนกลายเป็นวีรบุรุษ โดยกำจัดคนชั่วปกป้องรัฐธรรมนูญและประชาธิปไตย นี่คือการแสดงที่แนบเนียนน่าเชื่อถือของกษัตริย์ภูมิพล สำหรับพวกผู้ดีชั้นสูงที่สนับสนุนและหาผลประโยชน์กับราชบัลลังก์ มันเหมือนกับการเยาะเย้ยถากถาง ทำไปเพื่อปกป้องพวกเจ้าขุนมูลนายชนชั้นสูงนายทหารและนักธุรกิจใหญ่ๆแต่กษัตริย์ภูมิพลเห็นว่าเป็นการอวดดีและเห็นแก่ได้ เพราะกษัตริย์ภูมิพล เป็นผู้เชื่อถือในการปกครองด้วยระบบธรรมราชา ที่มีนโยบายในการปกครองประเทศตามหลักธรรมในพุทธศาสนา ท่านคิดว่าพวกที่ทำตัวเป็นบริวารล้อมรอบท่านนั้นไม่มีความจริงใจในการใช้หลักแห่งธรรม ท่านรู้ว่ามีแต่ชาวบ้านหรือชนชั้นชาวนาเท่านั้นที่มีความเชื่อถือในตัวท่าน เป็นเวลาร่วมห้าสิบปีที่กษัตริย์ภูมิพลได้ทุ่มทุนสร้างสมความดี ท่านพยายามที่จะเข้าถึงคนยากคนจนผู้ต่ำต้อย ท่านเข้าไปไกล่เกลี่ยอย่างเงียบๆในกรณีที่ชาวบ้านถูกรังแกจากเจ้าหน้าที่ ท่านตักเตือนให้หลีกเลี่ยงความโลภ และการลุ่มหลง และตลอดเวลาท่านไม่เคยหลงไหลไปกับความสุขสบายอย่างกษัตริย์ ยกเว้นสมาชิกในครอบครัว แต่สิ่งเหล่านี้ ไม่เจือจางความสำเร็จในการครองราชสมบัติรอบห้าสิบครบรอบห้าสิบปี ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ประชาชนชาวไทยต่างได้รับการสนับสนุนให้ยกย่อง เฉลิมฉลองเชิดชูเกียรติกษัตริย์ของตน จนเท่าเทียมกับเทวดา ไม่ต่างจากศตวรรษที่ผ่านมา ที่ภายในวังเคยพยายามสร้างความประทับใจเช่นนี้เอาไว้แล้ว การเปลี่ยนแปลงของประเทศไทยหลังจากช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนั้น คือเรื่องราวของกษัตริย์ภูมิพลกับราชวงศ์ที่ประสบความสำเร็จ เป็นผู้นำที่คงทนหลังจากสงครามโลก และ ผ่านภาระช่วงสงครามเย็นที่ผ่านมา ซึ่งเรื่องราวต่างๆไม่เคยบันทึกเอาไว้ นักคิดนักเขียนต่างไร้ข้อมูล และหลีกเลี่ยงที่จะเขียนถึง ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ประเทศไทยได้เน้นถึงความก้าวหน้า และเลิกให้ภายในวังมีส่วนเกี่ยวข้องในด้านการเมือง บางคนก็ยังหน้ามืดตามัวหลงอยู่กับระบบกษัตริย์ บางคนก็เกรงกลัวกับข้อหาหมิ่นประมาทราชวงศ์ ผลลัพธ์ที่แน่ชัดก็คือการสร้างความเชื่อถือที่ว่า กษัตริย์คือผู้ที่อุทิศตนเพื่อมวลชน มีความยุติธรรม และไม่มีการยุ่งเกี่ยวกับการขัดแย้งทางการเมือง หนังสือเล่มนี้ต้องการบรรยายให้เห็นว่า กษัตริย์ภูมิพลทำอย่างไรที่จะสร้างสถาปนาราชบัลลังก์จักรีให้กลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง กุญแจแห่งความสำเร็จเหล่านี้คือรากฐานวัฒนธรรมประเพณี การสร้างสงครามเย็น การพัฒนาการด้านความคิดของโลกทัศน์ส่วนตัวของกษัตริย์ และลัทธิทุนนิยมจากในวังที่น้อยคนจะรู้นัก และเนื้อหาสาระที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องภายในครอบครัวและราชินีสิริกิติ์รวมทั้งลูกหลานและเหลน เพราะบรรดาบุคคลในราชวงศ์เหล่านี้ มีส่วนสำคัญต่อความสำเร็จหรือความล้มเหลวในการเสริมสร้าง และสถาปนาราชวงศ์จักรีของกษัตริย์ภูมิพลให้อยู่รอดได้อีกครั้งหนึ่ง สถาบันกษัตริย์ในความหมายแล้วคือสถาบันที่มีการสืบสันตติวงศ์ อำนาจที่ส่งผ่านให้ต่อไปนั้น ไม่ได้ส่งต่อไปให้ผู้ที่มีความสามารถหรือมาจากการเลือกผู้ที่มีความสามารถจากสาธารณชน แต่เป็นการส่งมอบอำนาจให้แก่เจ้าฟ้าคนต่อไป โดยส่วนมากแล้วก็คือบุตรคนแรกของกษัตริย์ การสืบสันตติวงศ์ด้วยวิธีนี้เอาความแน่นอนอะไรไม่ได้นัก ไม่มีการรับประกันว่าความสามารถต่างๆจะส่งผ่านไปถึงผู้สืบอำนาจคนต่อไป และไม่มีการป้องกันได้ว่าผู้สืบอำนาจคนต่อไปอาจจะกลายเป็นผู้ไร้ความสามารถ หรือเป็นกษัตริย์ที่มีความชั่วร้ายได้ เมื่อภูมิพลได้มงกุฎกษัตริย์มาสวมใส่ เป็นการพิสูจน์ให้เห็นถึงการสืบต่อของระบบราชาธิปไตย นั้นน่าทึ่ง แต่ผู้ที่หวังจะขึ้นครองราชย์คนต่อไปคือโอรสของกษัตริย์ภูมิพลกับราชินีสิริกิติ์คือเจ้าฟ้าวชิราลงกรณ์นั้น ไม่มีความสามารถเทียบเท่ากับผู้เป็นพ่อ เช่นเดียวกับเจ้าฟ้าชายชาลส์แห่งอังกฤษที่รอแล้วรอเล่าที่จะรับตำแหน่งกษัตริย์ เจ้าฟ้าวชิราลงกรณ์ก็เช่นเดียวกันที่เฝ้ารอรับตำแหน่งอย่างน่าละเหี่ยใจ แม้เรื่องราวที่มีมลทินต่างๆจะถูกเก็บปกปิดเอาไว้ก็ตามแต่ตามท้องถนนในกรุงเทพ ไปจนถึงทุ่งนาป่าเขา จะได้ยินเสียงซุบซิบนินทาด่าว่าเกี่ยวกับเจ้าฟ้าคนนี้ ครับตอนต่อไปเริ่มไปที่ฟ้าชายแล้วนะครับ นะครับแล้วก็คงจะเล่าถึงประวัติต่างๆอันนี้ก็เป็นนะครับเฉพาะบทนำนี่ก็นะครับแค่เกริ่นนี่ก็นะครับเจ็บๆแสบๆคันๆนะครับ ถือว่าเป็นการเอา thesis หรือว่าเอาใจความสำคัญของหนังสือนั้น มาเขียนไว้ก่อนแล้วก็คงจะมีการเล่าในรายละเอียดเป็นเรื่องเป็นราวเพิ่มเติมอีกนะครับก็นี่ตอนที่สองนะครับยี่สิบหกนาทียาวกว่าตอนแรกนิดนึงจะไม่ให้เกินเท่านี้เวลานี้นะครับเพราะว่าสมาธิของพี่น้องนั้น ถ้าจะฟังแล้วนะครับเข้าใจแล้วก็ไม่ นะครับไม่เหนื่อยไม่นายนะครับไม่เบื่อ แล้วก็ อาจจะไม่ทำให้เสียงานเสียการเนี่ยก็จะให้มันไม่เกินสามสิบนาทีนะครับแล้วก็เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับเราค่อย มาอ่านกันตอนต่อไปติดตามไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยนะครับ พบกันใหม่ตอนหน้านะครับสวัสดีครับ
ใต้เงาปีศาจที่แผ่ไพศาลมาเนิ่นนานผู้คนหมอบคลานใต้เงาดำมุมมองต่ำ ดังต้องมนต์คาถาสวามิภักดิ์ ผูกรัดด้วยโซ่ตรวนทางจิตวิญญาณ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตา ผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิด ประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสูง และเห็นปีศาจในคราบเทวดา สร้างภาพมายาหลอกลวงให้ลุ่มหลงงมงาย ใต้เงา บดบังไว้